และสำหรับฉากนี้ ขอเสียงปรบมือ
เดี๋ยวยังไม่ได้นึกถึงพระแก้วแม่แก้วเลย
ต้อนรับกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามนางเอกร่างลูกท่าเรือรับบทเป็นแก้วหน้าม้า
สวัสดีค่ะ
รอก่อน
ผมศรรามออกมาแล้ว รับบทเป็นแก้วหน้าม้า ขวัญใจคุณยายคุณย่าให้ทุกท่านที่มา หัวเราะเวลาผมเล่นบทนางแก้วอุ๊ยแจ่มแจ๋ว ทุกทีบทบาทย้อนยุคยวนยีถูกใจ คุณพี่คุณพ่อ แม่เล่นเป็นแก้ว แล้วมันกลุ้มไว้พวกหนุ่มๆตามกรอ
เสียงหน่อยแล้วเสียง เฮ้ย
พี่สร้อยเขากรีดอะไรกันน่ะไม่รู้ นะโมนะ
จะเข้าไปหา เมียน้อย เธอสวยชดช้อยงามแชง
พี่สร้อย
ไปดูใกล้ๆก่อนเจ้าค่ะ
เอานะ
ว่าจะสวยจะแค่ไหนกันเชียร์
หนึ่งสองสาม
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
พุทโธ
พุทโธธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
เดี๋ยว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 จะโทษเดี๋ยว
นี่หรือที่ว่าสวยอ่ะ
ผี
แก้วสวยกว่าตัวเก่งผู้ชมชอบเล็งชอบล้อ ขอ บอกให้น้อง รู้ไว้ ว่าแก้วเมียใหญ่ เมียมั่มเมียใหม่อย่ามาเหิมเกริมต้องช่วยเมียเดิมช่วยก่อ ถ้าเจอแม่แก้วที่ไหน ต้องมากราบไหว้ นอบนบ
โอ้ย
จะเปชา หาให้ครบเมื่อยามได้พบยี่ห้อ
อัดอั้นเหรอจ๊ะ
เข้ามา
เปล่านี่
อะไร ทำไมจ๊ะ
เปล่าจ้า
มีอะไรไหมจ๊ะ
ไม่ไม่มีจ้า
ฮะ
จะนอน
เมื่อยามได้พบยี่ห้อ ถ้าดื้อดึงเดี๋ยวแม่จะดีด
โอ้โห
พี่ก้อย พี่ตูนว้ายเขามีธง
วันนี้ที่รอคอย ลูกแม่
โอ้โห
แม่ลูกที่พัดพากันมา
ขอบคุณนะลูก ลูกของแม่เอง
เหมือนหม่อมแม่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเลยเจ้าค่ะ
ชื่อน้องปะการัง แต่หม่อมแม่มานะ
จ้า
นี่มัน
เป็นอะไรเนี่ย
มันจะมาตีกับของหม่อมแม่ไหมเนี่ย
ระวังระวังเบคะ
หม่อมแม่ก็มีอยู่แล้วนะห่อหนึ่ง
อะไรเบคะ
แต่ยังไม่ได้เวฟมันเลยยังไม่ได้พอ
งั้นเก็บเอาไว้ก่อนเถอะเบคะ
ถ้าดื้อดึงเดี๋ยวแม่จะดีดแก้วขอขีดเส้นตายทอนน้องเป็นสหายให้นอนสบายในหัว ให้ร่วมผัวพันผูก ให้มีความสุข เพียงพอ
เอาหมูรางวัลบ้าริมโนด ขอบคุณนะครับ ขอเวลากันนิดนึงครับ
มาเออเออแก้วกับ
โอ้โห
สักครู่นะเจ้าค่ะ
ปอย เขาจะกัดหนูไหมคะ
นี่ มานี่
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ตายจริง
อย่าขี้เหร่มานี่ตามหม่อมแม่มา